เครื่องดักนกครับพี่น้อง ดักนกได้ทุกชนิดเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เฮาหาไม้ขนาดนี้เนาะพี่น้อง ตัดแบบนี้ แล้วเราก็เจาะรูตรงนี้พี่น้อง เจาะรูสองที่เนาะ ตรงนี้กับตรงนี้เนาะ อันนี้เราเอาเชือกนี่ร้อยเข้ามาเนาะ อันนี้เป็นไม้ตัวนี้พี่น้อง ดู มาทีเนาะ ตัวนี้เราใส่เป็นน็อตยึดติดกันไว้พี่น้อง ปาดนี่นิดหน่อยเนาะ เพื่อว่าให้มันโยกได้เนาะ ตัวนี้ผมใส่เป็นง่ายๆ เลยเนาะ เครื่องอะไร ไม้หนีบผ้าเนาะพี่น้อง ที่หนีบผ้า ผมแกะออกมาเนาะ มาเฮ็ดเป็นค้อมเนาะ พี่น้องเห็นบ่ ตัวนี้ผมก็ใส่เหล็กก้านโฮมเนาะ มัดใส่ตรงนี้ไว้ กล้องบ่ค่อยโฟกัสพี่น้อง ส่วนตรงนี้ก็เป็นไม้สลักมันเนาะพี่น้อง เอาไว้เกาะ เบิ่งมันพันกันทีเนาะพี่น้อง แกะออกก่อน เราก็ใส่เป็นยางธรรมดานี่เลยเนาะ นี่ก็เป็นหลักที่เรามัดไว้ เรามัดไว้ใดก็ได้เนาะพี่น้อง มาแต่ให้มันตึง นี่เชือกได้วิ่งมานี่เนาะพี่น้อง แล้วมันอีมาเข้ารูนี้เนาะ มาออกด้านหน้าพี่น้อง วิ่งมานี่เนาะ ตัวนี้เฮาคอดไว้เนาะ เฮามัดปมเชือกเป็นตัวนี้ไว้ เพื่อให้มันยักได้พี่น้อง มาอยู่ลักษณะนี้เนาะพี่น้อง เชือกมันอยู่แบบนี้เนาะ เฮ็ดง่ายๆ เนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดก็บ่เข้าใจก็สอบถามได้เนาะ นี่เนาะ กลไกของมันพี่น้อง เวลานกมันมาเหยียบตรงนี้เนาะ เหยียบไม้ตัวนี้นี่เนาะ มันสิพับลงพี่น้อง ตัวนี้อีหลุด เชือกตัวนี้ก็อีวิ่งขึ้นไปเนาะ ไม้ตัวนี้มีซอยยกเชือกของพี่น้อง ขออภัยพี่น้องที่กล้องผมบ่ค่อยโฟกัสดีเนาะ แมงวันมาจับแล้วพี่น้อง ผมทำให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เวลานกมันมาเหยียบพี่น้อง นกมันอีบินมาแล้วก็มาเหยียบตรงนี้เนาะ ติดขานกเนาะพี่น้อง ออกบ่ได้ เฮาเอาอาหารล่อไว้หรือว่าเอาไว้นำน้ำก็ บวกน้ำก็ได้เนาะ ที่นกมากินน้ำเนาะ บ่เหลือพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามไว้เนาะพี่น้อง